ว่าไง FC จ่าเข้มครับผมนะฮะกระบะงวด 5,000 กว่าบาทครับ นี่เลยฮะไททัน 2.5 GLX นะ เครื่องดีเซลปี 14 ครับ เงินสด 299,000 นะ ฟรีดาวน์งวด 5,900 นะครับ แล้วก็มีโปรให้อีก 15,000 ลูกค้านะฮะคันนี้ไม่น่าจะหลักแสนนะครับนะครับไม่150,000นะครับ เครื่องเล่นธรรมดานะครับ แบบนี้แอร์แบ็ก1ลูกเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เบาะเบอร์อะไรยังไม่ได้ซักนะครับ เพราะว่ารถเข้าใหม่นะ นี่กระจกก็เป็นไฟฟ้าประตูไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับห้องเครื่องเดิมมีท่อซิ่งจัดทรงให้แต่ว่าไม่ได้ใส่แม็กมาเจ้าของเดิมก็น่าจะถอดขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะท้ายงามๆครับสีสวยๆ นะแบบนี้นะครับนะล้อก็เป็นของไททันนะครับ ดูก่อนนะ ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับ เครื่องดีเซลฟรีดาวน์งวด 5,600 ครับ แบบนี้ เบาะผ้างามๆนะครับ โอ้โห นะสวยๆเลยครับนี่ฮะใครสนใจเบอร์โทรจ่าเข้มอยู่ใต้คลิปนะ ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว